နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီဥက္ကဋ္ဌ နိုင်ငံတော် ဝန်ကြီးချုပ် ကတ ရုတ်ပြည် သူသမ္မတနိုင်ငံ ဝန်ကြီးချုပ်
สื่อของรัฐบาลเมียนมาเผยแพร่ภาพการพบกันระหว่างหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีจีน
က ဆွေးနွေးပွဲကို စတင်ကျင်းပ ပြုလုပ်ရာ ပေါ် ဆက်ဆံရေး ထူထောင် ခဲ့ကြ ပါကြောင်း
และพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย ในโอกาสร่วมประชุมสุดยอดอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงครั้งที่
နိုင်ငံရေးအရာ အပြောင်းလဲဖြစ်
แปด ณ นครคุนหมิงมณฑลยูนนาน
လှုပ်ဆောင်လို တဲ့အစီအမံ များအား အသေးစိတ် ညှိနှိုင်း
ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ห้าถึงสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
နိုင်ငံတော် ဝန်ကြီးချုပ် နဲ့တရုတ်ပြည် သူသမ္မတနိုင်ငံချုပ်ဦးဆောင်တဲ့ မြန်မာအဆင့်မြင့် ကိုယ်စားလှယ် အဖွဲ့ နေပြည်တော် တိုင်း စစ်ဌာနချုပ် တိုင်းမှူး
นี่คือการเดินทางเยือนจีนครั้งแรกของผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมา
မြန်မာ လေဆိပ် ၌ပို့ဆောင် နှုတ်ဆက်ကြ ပါတယ်။
นับตั้งแต่ก่อรัฐประหารในปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ကြီးရန်ကုန်တိုင်းဒေ သကြီးနဲ့ ဧရာဝတီ တိုင်းလေ ဦးစီးချုပ် ရုံးကြီး မှ အဆင့်မြင့်ဒုတိယ ဝန်ကြီး များ
รวมถึงเกิดขึ้นหลังจากผู้นำระดับสูงของจีนหลายคน เดินทางไปเยือนเมียนมาแล้วหลายครั้ง
အဆင့် များ နယ်ဘက်မှတာဝန်
และยังเป็นช่วงเวลาที่ได้พบกับผู้นำชาติอาเซียน เพื่อหารือด้านต่างๆโดยเฉพาะกับลาวกัมพูชา
发展道路上坚定携手前行，为地区和
รวมถึงไทย ซึ่งได้ร่วมพูดคุยกับนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีไทยด้วย ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าการเดินทางเยือนจีนของผู้นำรัฐบาลทหารครั้งนี้ ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่ต่างต้องรักษาผลประโยชน์ระหว่างกัน
รัฐบาลทหารจะโดนตะวันตกกีดกันโดนประชาชนภายในประเทศหลายกลุ่มเนี่ยต่อต้าน ก็มีแต่จีนนะที่ยืนยันในเรื่องของการไม่แทรกแซงกิจการภายใน แล้วก็มีแต่จีนเท่านั้นนะครับที่ช่วยเป็นเกราะคุ้มกันให้กับเผด็จการเมียนมาได้ เช่นในกรอบของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ซึ่งที่ผ่านมาจีนกับรัสเซียเนี่ยค่อนข้างจะไม่เปิดช่องนะครับให้มีการแทรกแซงกิจการภายในของเมียนมาด้วยการใช้กำลังทหารโดยประเทศอื่นๆอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมียนมาต้องพึ่งการอุ้มจากรัฐบาลจีนอยู่แล้ว แล้วยิ่งระยะหลังๆมีข่าวว่าจีนก็คงความสัมพันธ์กับทั้งกองกำลังชาติพันธุ์บางกลุ่มกับทั้งกองทัพเมียนมากองทัพเมียนมาก็ต้องพยายามจะนำข้อเสนออะไรบางอย่างเนี่ยให้จีนเห็นว่ามันสมประโยชน์แล้วจีนก็เข้ามาเอื้อหนุนนะครับหรือเป็นเกราะคุ้มกันให้กับทหารเมียนมาด้วย
แม้จะมีกระแสต่อต้านในบางครั้ง จากกรณีที่อ้างว่าจีนเข้ามาใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในเมียนมามากจนเกินไป แต่เมื่อมองบนฐานสามเหลี่ยมความสัมพันธ์ของเมียนมากับสามประเทศมหาอำนาจฝั่งตะวันออก ยังพบว่าจีนคือพันธมิตรอันดับแรกที่ให้ความสำคัญ จากผลประโยชน์ด้านเงินทุน ซึ่งนำมาเสริมศักยภาพทางการทหาร เพื่อต่อสู้กับกองกำลังต่อต้าน และข้อแลกเปลี่ยนที่ลงตัวในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงการรักษาความมั่นคงบริเวณชายแดน โดยเฉพาะตอนเหนือของรัฐฉาน นอกจากจีนยังมีรัสเซียและอินเดียที่มีบทบาทสำคัญต่อรัฐบาลทหารเมียนมาเช่นกัน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญมองว่าไทยก็เป็นอีกหนึ่งกลไกหลักที่จะเข้ามาเป็นตัวกลางสำหรับอาเซียนได้
ถ้าจัดน้ำหนักตอนนี้จะมาเป็นจีนนะครับ แล้วก็มาเป็นรัสเซีย แล้วก็ค่อยตามด้วยอินเดีย อินเดียไม่ได้ให้การสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็การ support กองทัพเมียนมาในวงระหว่างประเทศอย่างชัดเจนเข้มข้นเท่ากับรัสเซีย แต่ว่าบทบาทอินเดียตอนนี้ที่วิ่งขยับขึ้นมาจะเป็นเรื่องของการพยายามเข้ามาเป็นตัวเชื่อมในการสร้างสันติภาพในเมียนมา แล้วก็คุยถึงเรื่องการออกแบบสหพันธรัฐประชาธิปไตย ซึ่งอินเดียเป็น role model ในกรณีนี้ ซึ่งสิ่งนี้จีนไม่มี จริงแล้วก็มีอีกหนึ่งประเทศที่มีความสำคัญนะครับ ผมคิดว่าอยู่ในลำดับเนี้ยแล้วอาจจะอยู่ที่รัฐบาลถ้าจะปรับบทบาทยังไงอาจจะขึ้นไปสู่บทบาทที่เป็นแรงกิ้งข้างบนมากขึ้นหน่อยก็ได้ นั่นคือประเทศไทย นะครับ ก็เลยคิดว่าเนี่ยถ้าจัดเนี่ยก็จะประมาณเนี้ยนะครับ
อีกด้านหนึ่งเมื่อเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกสมัย แม้นโยบายของทรัมป์จะมุ่งเน้นการพัฒนาในประเทศเป็นหลัก แต่แนวทางในการต่อสู้กับอิทธิพลของจีนทำให้พื้นที่แถบเอเชียแปซิฟิกรวมถึงเมียนมาอาจมีความสำคัญต่อสหรัฐเช่นกัน
คือถ้าทรัมป์เนี่ยประกาศว่าจะสู้กับจีน จะทัดทานอิทธิพลของจีนใช่ไหมครับ แต่ว่าอาจจะลดอุณหภูมิความขัดแย้งในยูเครน ในตะวันออกกลางนะครับ แล้วหันมาใส่ใจกับทางด้านแปซิฟิกเนี่ย ผมคิดว่าพม่าน่าจะเป็นโจทย์ที่สำคัญขึ้น
ขณะนี้ในเมียนมาเป็นช่วงเวลาของการช่วงชิงพื้นที่ระหว่างกองทัพรัฐบาลทหารกับกลุ่มต่อต้าน เพื่อสร้างความได้เปรียบในการปกครองและเปลี่ยนผ่านทางการเมือง การพึ่งพาอิทธิพลต่างชาติจากจีนหรือพันธมิตรอื่นๆ จึงเป็นหนึ่งหนทางที่รัฐบาลทหารหวังว่าจะสร้างความน่าเชื่อถือ หรือพลิกสถานการณ์สงครามกลางเมืองในเมียนมาหลังจากนี้ ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน